หลอนก่อนเล่า ท่อนไม้ฟืนที่กำลังคุกรุ่นอยู่นั้น เหมือนว่าถูกใช้ในกิจกรรมอะไรบางอย่าง ก่อนที่มันจะถูกโยกย้ายนำไปใช้ต่อหรือว่าเอาไปที่ไหนก็ไม่ทราบได้ สายตาของลุงแหบได้จับจ้องไปที่ใครบางคน สบายดีนะไอ้แหบ ชายแก่ผู้นี้ก็คือลุงเย็น มีหน้าที่เป็นสัปเหร่อบ้านเหนือ นมัสการอาจารย์ เจริญพรโยม ว่าแต่มีธุระอะไรเหรอ ที่มานี่ก็อยากจะยืมมือสามสมไปช่วยงานกันหน่อยนะหลวงพี่ โอ้ยงานอะไรก็บอกมาได้เลยลุงเย็นพวกข้าพร้อมเสมอละว่าแต่จะให้พวกข้าไปเมื่อไหร่เล่า รีบร้อนมาอย่างนี้ก็คงต้องไปเลยละสิท่า ถ้าอย่างนั้นไอ้พวกกับผมก็คงไม่อยู่กันหลายวันนะอาจารย์ถ้ามีอะไรจะเรียกใช้ละก็ไม่เป็นไรหรอกพวกโยมไปกันเถอะ ถ้าอย่างนั้นละก็พวกเราก็เตรียมไปเปิดหูเปิดตากันได้แล้วสินะ ไปช่วยงานเว้ยไม่ใช่ไปหาสาวไว้สมหน้า ถ้าอย่างนั้นก็เดินทางปลอดภัยกันนะโยมงั้นลุงเย็นก็เดี๋ยวไปพักกับพวกข้าสักคืนพรุ่งนี้ก็ออกแต่เช้าดีไหมเล่า และเหตุการณ์ก็ล่วงเลยไปกลุ่มสามสมและลุงเย็นก็ได้ออกเดินทางไปที่หมาย และในระหว่างทางก็ได้เดินสวนกับแม่สาวคนหนึ่ง กลุ่มสามสมได้แต่เงียบกริบเมื่อได้เห็นสาวเดินผ่านหน้าข้าว่าต้องมีใครตายแน่เขาอาจจะไว้ทุกข์ให้แมวเขาก็ได้นะโอ้ยสมหน้ามันน่าก้านคอซะจริงๆคิดไปได้ แถวนี่มันก็เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ละหมายความว่ายังไงระลุงเย็นที่ว่าปกตินะ ลุงเย็นไม่ได้พูดอะไรต่อแต่ก็บอกให้รีบเดินกัน ระหว่างทางก็เห็นคนใส่ชุดดำเหมือนกับไว้ทุกข์ อันนี้มันงานเดียวกับแม่สาวคนเมื่อกี้หรือเปล่าล่ะเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะลูกพี่รีบไปกันเถอะแค่รู้สึกว่าเสียวสันหลังยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวแวะหาเท่าสมกันก่อนว่าแต่ลุงสมก็ยังสบายดีหรือไงแล้วลุงเย็นที่พาพวกเองมาก็เพราะงานนี้ละ เห็นว่าอย่างน้อยก็เคยรู้จักกับเองสมัยตอนยังเด็กนะไอ้สมเถิกแกไม่มีญาติที่ไหนให้สั่งเสียตอนนี้ท่าทางแกก็แย่แล้วข้าก็เลยไปตามเองมานี่แหละไอ้สมโอ้ยมีคนมาหา บรรยากาศรอบข้างไม่น่าไว้วางใจไอ้สมหน้าก็ดันเหลือบไปเห็นใครบางคนเข้าให้ นั้นใครนะ ไอ้สมตุ๋ยก็หันซ้ายหันขวาไปตามทิศทางที่ไอ้สมหน้าได้บอกเอาไว้ ก็ไม่เห็นมีใครนี่หว่า ไอ้สมโอ้ยข้าพาไอ้สมถึกมาหาจำมันได้ไหม ไอ้สม ไม่ใช่ว่านอนหลับลึกแต่ทว่าได้นอนตุยไปตั้งนานแล้ว พวกเรามาไม่ทันนะสิแกน่าจะเสียไปไม่นานหรอกตัวยังอุ่นๆอยู่เลย โอ้ยถ้าอย่างนั้นล่ะก็ข้าขอขึ้นไปไหว้แกหน่อยแล้วกันนะ แล้วลูกพี่เอาไงต่อล่ะเนี่ย โอ้ยก็แค่คนแก่ตายคนหนึ่งเอ็งจะกลัวอะไรเล่า พี่สมถึกก็ได้ขึ้นไปบนบ้านแล้วก็กล่าวขอขมา ขออโหสิกรรมให้ข้าด้วยนะลุงสมถ้าชาติหน้ามีจริงก็ได้ขอให้มาเจอกันอีกแล้วกันนะ เดี๋ยวข้ากับไอ้สมถึกจะไปเตรียมของมาจัดศพที่นี่นะแล้วพวกเองสองคนอยู่ด้วยกันอย่าดื้ออย่าสนนะโว้ยอย่าเล่นอะไรแผลงๆไม่ต้องห่วงค่ะลูกนะลูกพี่สมถึกจริงไหมไอ้สมตุ๋ย ท่ามกลางความมืดทั้งสองก็ได้มองหาสิ่งที่จะทำให้แสงสว่าง นั้นตะเกียงนะไอ้สมตุ๋ยขึ้นไปจุดที่สิ ข้าว่าขึ้นไปด้วยกันดีกว่านะไอ้สมหน้าแค่นี้เองกลัวหรือไงล่ะไอ้สมตุ๋ย ไอ้สมตุ๋ยก็ปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยแต่ก็ยังรวบรวมความกล้าหันไปมองที่ศพของลุงสม ส่วนไอ้สมหน้าก็ยังหวาดระแวงเล็กๆน้อยๆ พระผีหลอกช่วยด้วย เฮ้ยข้าก็บอกพ่อเองสองคนแล้วไงเล่าว่าอย่าเล่นให้เกียรติสถานที่แล้วก็คนตายหน่อยสิว่าแต่พ่อเองสองคนขึ้นไปไหว้ขอขมาลุงสมกันหรือยังเล่าผ่านไปสักพักหลวงตาดำก็ได้มาถึงพื้นที่ก่อนที่จะได้ทำพิธีกันตามสมควร งั้นคืนนี้ก็ช่วยดูแลร่างของลุงสมด้วยนะอาตมาต้องขอตัวกลับก่อนละ นิมนต์ขอรับหลวงตางั้นก็ฝากพวกเองสามคนเป็นธุระด้วยนะและทั้งสามสมก็ต้องมาเฝ้าศพไปโดยปริยายโดยที่ไอ้สมหน้ายิ่งพิจารณาใบหน้าของลุงสมแล้วก็เหมือนกับชายที่เจอกันเมื่อตะกี้ข้าเห็นอะไรผ่านไปแวบๆลูกพี่ เอ็งนี่ก็หลอนไม่เลิกนะไอ้สมหน้าไปหาที่หลับที่นอนมานอนไป ก็แค่เห็นจริงๆนะลูกพี่ ธูปหรือว่ากำยานได้จุดขึ้นมาทั้งเป็นการขอขมาไหว้ศพแล้วก็ไล่ยุงไปด้วย เขาว่าพวกเราช่วยกันย้ายศพของลุงสมเข้าไปข้างในเถอะเดี๋ยวน้ำค้างมันจะลงถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลละก็ปลุกข้าด้วยนะเว้ยสมตุ๋ย ในขณะที่สมหน้าคงจะเพลียมากจึงได้หลับไปก่อนเพื่อน นั่นลุงสมนี้จะไปไหนนะภาพที่เห็นอยู่ในความฝันของไอ้สมหน้าเหมือนว่าแกกำลังจะพาไปที่ไหนสักแห่งก่อนที่จะหยุดตรงหน้าทั้งหมอกและควันที่มาจากไหนไม่รู้บวกกับท่อนไม้ท่อนฟืนที่กองอยู่กับพื้น และจู่ๆก็ลุกติดไฟขึ้นมารวมถึงร่างของลุงสมด้วยไอ้สมหน้าถึงกับแหกปากตกใจตื่น ช่วยโดยผีหลอกเมื่อลุกขึ้นมาก็ได้เล่าเรื่องความฝันให้ฟังเองน่าจะเก็บไปคิดมากนะสิทั้งกองฟืนกองฟอนอะไรนั่นนะลุงสมแกก็อยู่ของแกดีๆนี่ไม่ได้ขยับไปไหน พอถึงฤกษ์งามยามเหมาะแล้วก็ได้เวลาที่จะทำการฌาปนกิจบนกองฟอนหวังว่าคงจะจบแค่นี้ล่ะนะพ่อนี่ก็ศพที่สี่ที่ห้าแล้ว คำพูดที่น่าตกใจของลุงเย็นนั้นทำให้พี่สมถึกนั้นนึกอะไรขึ้นมาได้ หลังจากที่ไปส่งหลวงตาเสร็จลุงเย็นก็มารอเก็บกระดูกกันอีกรอบโอ้ยหมายความว่ายังไงหรอลุงเย็นที่ว่า 4-5 ศพแล้วนะ มันคงจะเป็นเรื่องบังเอิญละมั้งที่มีคนป่วยแล้วก็คนมาตายตอนนี้พร้อมๆกันนะตะวันแดงแสงโพลเพลใกล้จะมืดใครที่ไหนก็ไม่รู้มาด้อมๆมองๆ นั่นใครนะไอ้สมตุ๋ย ข้าก็ไม่รู้เว้ยน่าจะเป็นโฮมเลสนะ ดูมันยิ้มสิมันดีใจอะไรของมันนะ มันชื่อไอ้ประกอบนะแต่ว่ามันไม่ค่อยจะสมเสียงในหัวของพี่สมถึกจึงได้ดังออกมาว่าท่าทางจะไม่สมประกอบละสิท่าดูไม่ค่อยเต็มเต็งเอาซะเลย และเหตุการณ์ทั้งหมดก็เหมือนว่าจะผ่านไปง่ายๆแต่ทว่า ไอ้ประกอบนั้นมาก้มๆเงยๆที่กองฟอนก่อนจะงัดเอาไม้ฟืนที่เหลือนั้นถือกลับไปที่บ้าน นี่มันไม่ใช่พวกคนไร้บ้านนี่ข้าก็คิดอยู่แล้วว่าต้องมีสาเหตุอะไรสักอย่างแน่คนถึงได้ตายกันซ้อนๆอย่างนี้เนาะ ตามความเชื่อของชาวบ้านนั้นไม้ฟืนจากกองฟอนก็ต้องเผาให้หมดห้ามนำกลับมาใช้ใหม่เพราะไม่อย่างนั้นก็ต้องถูกใช้ต่อกันไม่จบไม่สิ้นเป็นที่มาของคำว่าตายก็ได้3 วัน 5 วันก็ต้องมีอีก และทั้งสามสมก็ได้ยึดของกลางทั้งหมดไปดูเหมือนว่าลุงเย็นจะได้เป็นผู้ใช้เป็นคนสุดท้ายโดยที่ทั้งสามสมได้เตรียมการที่จะจุดไฟ เฮ้ยนี่เผาหลอกนะเว้ยไม่ใช่เผาจริงไม่น่าไว้ใจเลยไอ้พวกนี้นี่ ไม้ฟืนเก่าที่เหลือจากการเผาศพครั้งก่อนได้อยู่กับร่างหุ่นฟางของเฒ่าเย็นและหวังว่าคราวนี้คงจะไม่มีใครเอาไม้ฟืนนี้ไปทำอะไรอีกแน่ๆทั้งสามสมและลุงเย็นต่างก็เฝ้าดูผลงานให้ไม้ฟืนกองฟอนนั้นไหม้จนหมดสิ้น ครั้งหน้าก็อาจจะเป็นเผาข้าจริงๆนะโว้ยไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะลุงเย็นแต่ที่แน่ๆตอนนี้พวกข้าคอแห้งจริงๆเลยงั้นเสร็จนี่แล้วข้าก็พอมีของหมักของดองให้พวกเองได้ลองชิมนะ พูดมาแล้วก็เปรี้ยวปากมะขามดองใช่ไหมลุงเย็น โอ้ยอันนั้นไว้ให้คนแก่โบราณกินเถอะนะ ไม่มีใครรู้เรื่องของวันตายพอๆกับความบังเอิญของคนที่ตายพร้อมๆกัน พอโลกที่กว้างใหญ่นั้นในแต่ละวันมีทั้งคนเกิดและก็คนตายไม่รู้เท่าไหร่ฉะนั้นก็เหมือนเดิมใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทพบกับสิ่งที่น่าสนใจท้ายคลิป วันนี้ผมนายแหบหลอนก่อนเล่าขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ
Okay.
ก็แค่เปลี่ยนมาใช้ไฟโซล่าเซลล์สว่างยันเช้าผีที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว คลิกที่ลิงก์ได้เลย โอ้ยหน้ากากผีลูกกระตาเด้งดึงใส่เล่นแล้วดูตลกมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ยลิงก์สั่งซื้อหากันเอาเองนะพี่สมถึกขอตัวไปสั่งก่อนนะสักอันสองอันไปก่อนละ ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ